วิดีโอ
เออวิดีโอ พี่โน่นวันนี้เราอยู่รายการ เกียนยกกวน
วนยกแก๊ง
อะไร ไม่ใช่เกียนด้วยตามหลังด้วยเกียนเถอะ นี่แหละช่างมันเถอะอ่ะตามครั้งเราเชื่อกันไม่เหมือนกันเลยตอนนี้เราจะไปไหนต่อคะ
ไปกลับบ้านสิคะ ห้างไม่ได้ไปค่ะแพ้
จริงเหรอคะ
จริงสิคะ
ทำไมหน้าพี่มืดมืดจังเลยตัวจริงมันขาวไม่ใช่เหรอทำไมในวิดีโอดำดำ
พอดีว่าเดี๋ยวคนถ่ายค่ะอิจฉา จำไว้ดีแล้ว
รู้สึกยังไงขอรู้สึกไงคะที่การกับการแข่งครั้งนี้แล้วไม่ได้อะไรเลย
ดีใจ ดีใจที่ไม่ได้
ทักทายคนบนรถหน่อยเร็ว
ฮะ
ทักทายคนบนรถหน่อย
เย้ถ้าทายไม่มีใครสนใจกูเลยอะขอบอก เขาก็เหนื่อยอะ ไม่ได้เหมือนเราเหมือนกัน
ไปไปยัง
กูหนาวแล้ว
หนาวเหรอเพราะฟันออกปากเลยถึงว่า
เปล่าขี้ฟันออก
อะไร เจอพี่ศักดิ์เปล่าเนี่ย
อย่าไปพูดถึงได้ไหม
แล้วใครตามผ่านอยู่ที่คณะวิศวะ
อ่า ลืมมันเถอะ
จบไหม
จบ
ขอสามคำกับคณะวิศวะ
วิทวะ
ขอสามคำ
ลืมมันไปซะเฮ้ย
เกินเกินเกิน
เอาเกินเหรอ อย่ายุ่งเถอะ
จบ